สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดซองโปเกมอนการ์ดเกมในชุดเสริม High Class วิวัฒนาการเมกา ดรีม EX กันนะครับ จริงๆแล้วเซตนี้มันเป็นเซตที่ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้กะจะซื้อครับ แต่เผอิญว่ามีจัดโปรแล้วก็บอกว่าถ้าซื้อ 2บล็อกจะได้การ์ด promo 1 ใบนะ ผมก็เลยแบบไป pre-order ล่วงหน้าแล้วก็ไปรับของมานะครับ ในวันที่ 16 มกราที่ผ่านมานี่เองนะ ตอนนี้ก็คงคิดว่ามีคนเปิดกันยุบยับยุบยับเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเปิดดูว่าผมจะได้ promo อะไร แล้วก็ในนี้จะมีของ rare ของแพงหรือเปล่านะครับ หลักๆผมก็อยากจะได้ตัวของการ์ดสีทองเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้การ์ดสีทองไหมนะ กับ2บล็อกกับ1 promo 1 promo นี้ก็อยากได้นาจาโม่นะ เดี๋ยวเรามาเปิด promo ก่อนดีกว่าครับ มาดูกันดีกว่า อุ้ยเปิดได้เลย อ่ะ นี่เขาบอกว่า promo มีทั้งหมด4แบบนะ ผมจะมาลุ้นกันว่า promo เป็นอะไรนะครับ 1 2ฮึบเฮ้ยได้นาจาโม่จริงด้วย ของดีนะครับผม นี่ตัวนี้เลยนี่อยากได้ใบนี้แหละนะครับ ถือว่า lucky นะครับโอ้โหแล้วดวงมาแล้วโอ้โหเปิดใบแรกมานี่คือแบบ มีดวงแล้วดวงมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อ <laughs> เดี๋ยวว่าแต่ละบล็อกจะเป็นยังไงนะนี่ก็เปิดกันสดๆเนี่ยแหละ จะได้รู้กันไปเลยว่าของดีจริงหรือเปล่านะครับ โอ้นี่ก็ลุ้นจะจัดเลยดีกว่า เพราะว่าเปิดตัวด้วย promo แล้วมันใจชื้นเนี่ยมันใจชื้นนะดวงมานะครับ โอเค เรามาเปิดบล็อกกันดีกว่า เอาจริงผมไม่เคยเปิดบล็อกโปเกมอนเลยนะเขาแกะไงอะแกะอย่างนี้ป่ะ นี่ตรงนี้แกะตรงนี้ นี่ก็เปิดมาปุ๊บฟืบมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมดกี่ซอง10ซองใช่ไหม3 4 5 6 7 8 9มีทั้งหมด10ซองครับ แต่ละซองมี10ใบนะ มาดู rate นี้มันมีเขียนไว้ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไม่ได้เขียนไว้นะ ตรงนี้ก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับ มีแค่บอกว่าทั้งหมด193แบบบวกการ์ดพิเศษ เดี๋ยวเราจะมาเปิดทีละซองลุ้นไปด้วยกันนะครับ แบบช้าๆเนาะ โอเค ของโปเกมอนจะดีหน่อยคือเราสามารถฉีกแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ มา ซองแรกครับ อุ๊ย อ้าว เห็นเลย เลื่อน <laughs> เลื่อนพอดีนะครับ ได้ใบนี้มาครับ ไทเกคิสนะครับผมไบวูลูเซมินนะครับ แล้วก็เมการูจบู EX นะครับผม นี่เฮ้ยเป็นฟอยล์ที่สวยเหมือนกันนะอันนี้ นี่แล้วก็นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะแยกของ rare ไว้ต่างหากก่อนนะจะได้รู้ว่าเราได้อะไรไปบ้างนะครับ อันนี้เซตนี้แล้วก็เซตนี้ใช่ไหม เราจะไล่ไปทุกๆบล็อกไปนะครับซองที่1ผ่านไปนะ ซองที่2ครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินนะผมจะไม่ได้ลีลาอะไรนะ เดี๋ยวเราจัดของก่อนจัดเอซองไปด้วย ฮึบ1 2 3 4โอเค มาชิมาชิโร่ นิวล่าอู้ได้แบบนี้ด้วยของดีเป็น AR ครับ นี่ก็คือ rare อีกขั้นหนึ่งนะ แล้วก็ได้เป็นอะไรเนี่ย ฮาราบารี EX ของนันจาโมนะครับผมอันนี้เป็น RR นะครับ ซากากิแล้วก็อันนี้นะครับโอเคเซต2,000ไปนะครับ นี่เราจะดับจัด rank เลยนะอันนี้เป็น ตัวนี้เป็นการ์ดเลเซอร์ปกติเราแยกไว้กองหนึ่งนะครับแล้วก็พิเศษของนี้เป็น promo เนาะ มาไปต่อดีกว่า ฮึบ ตอนแรกก็จะขายแบบในบล็อกไปเลยเนาะว่าแบบราคาแต่เห็นราคาตอนนี้แล้วไม่เอาดีกว่านะครับไม่ขายดีกว่า เปิดเองเนี่ยแหละครับลุ้นไปเลย เซราร่า คาบิกอนของฮอป โดรอนจินะครับผม มิวทู EX วันนี้ตัวนี้สวยอะสวยมาก มิวทูของแก๊งล็อกเก็ตด้วยนะโอ้โหดูดีจัดเลยอีเลเซอร์บอลแล้วดูฟอยล์เป็นแบบเนี้ย เป็นฟอยล์ซ้อน2ชั้นนะครับ ค้อนสลายพลังโอเคครับ ผมแยกไอ้นี่อีกเซตหนึ่งดีกว่าแป๊บนึงนะผมขอจัดก่อน อันนี้ใบพิเศษเนาะผมยังถือว่าเป็น promo แยกไว้นะครับ ตัวนี้มันมี rank ต่างกันนะถ้าจะเห็นฟอยล์มันจะเป็นฟอยล์แบบปกติเห็นไหมกับฟอยล์แบบวิบวับวิบวับเนี่ยมันมีฟอยล์หลายหลายแบบมากๆดังนั้นเราจะคัด ฟอยล์ปกติที่เป็นไอคอนโลโก้ออกจากตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยว ผมขออนุญาตเตรียมซองมาเผื่อดีกว่าจะได้ใส่เลยด้วยครับ ฟืบ protect card ไปเลยเนาะ นี่ ตอนเวลาจับนะถ้าเป็นไปได้นะพยายามจะไม่ให้มีรอยนิ้วมือนะครับเพื่อให้สภาพมันสวยงามที่สุดนะ พวกของแพงๆนี่เดี๋ยวเราใส่ซองเลยดีกว่า อันนี้ก็ไม่รู้แพงจริงหรือเปล่านะครับ ก็แต่ว่าเป็น AR เนาะก็ เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนโอเคไป หวังใบทองนะจะได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ ฮึบ ฮึด ฮึด ฮึดฟิเซอร์ อันนี้ไม่ใช่ตรงนี้ดิหยิบผิดวางผิดที่ นะอันนี้เป็นใบนี้หุยโอ้โหของดี SR Hyper Ball สวยจัดนะครับนี่ SR ได้อีกใบหนึ่งของดี โดราเพานะครับผมเป็น RR นะครับแล้วก็ใบธรรมดา อันนี้เป็น SR ครับ1บล็อกมันจะการันตีไหมผมว่าน่าจะการันตีมั้งนะเท่าที่ดูนะ ซองต่อไปครับ อย่าถามผมนะว่าใบไหนดีไม่ดีนะผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นโปเกมอนตัวการ์ดจริงนะเล่นแต่โปเกมอนการ์ดเกม นะครับโลตอมทันดง ยูกิวาราชิวูลูเอนเต้ คาปูนะครับผมดารุมะกะใบต่อไปหุยของดีป่ะ MA คืออะไรอ่ะเฮ้ยภาพโคตรสวย MA คือฟอยล์ใหม่เหรอนะครับ mega rare ป่ะหรือยังไงไม่รู้อ่ะ โอ้ได้ของดีมาหนึ่งใบแล้วนะครับอันนี้น่าจะแพงนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน นะ ไม่รู้ราคาแต่น่าจะแพงครับเพราะเนี่ยงานภาพแบบสวยจัด MA ฟอยล์ก็เป็นฟอยล์แบบเท่ด้วยอ่ะ นะอันนี้ของแพงแน่นอน ไปต่อครับ เรายังไม่ถึงจุดนั้นนะผมก็ไม่รู้ด้วยนะว่า rate ออกยังไงด้วยนะ คือเรียกว่าเป็นการเปิดแบบได้ลองเปิดโดยบังเอิญดูนะว่ามันจะได้ของดีไหมนะ ฟึบ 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 โดโดเกซันนี่ยังไม่ซ้ำเลยนะถือว่าน่าสนใจนะครับ โอ้โหได้เบิร์นอีกแล้วอะ อันนี้เป็น AR ครับ AR แล้วก็เป็น RR ครับผมเมกาชิบิรูดอน EX นะครับผมพวกเมกานี่ก็เริ่มมาแล้วนะครับหลังจากตัวภาคใหม่ออกเนี่ยเมกาก็เริ่มแบบเยอะแยะนะครับน่าสนใจมากมายหลายตัว แต่ตัวที่เราอยากเห็นโดดเด่นก็คือตัวนี้แหละนะตัวปกเนี่ยนะที่มันมาในภาคใหม่ล่าสุดนี้ นะอยากได้ปิกาจูด้วยมาลุ้นกันดีกว่าผมจะได้อะไรนะ ฮึบ ฮึด ฮึด มัดคาโก้ เทลาปากอสแล้วก็ได้อันนี้เป็นพิเศษแล้วก็มาฮึบ RR ครับ เซครอม EX โอ้โหงานนี้ก็สวยเท่อีกแล้ว ตัวเท่ตัวเท่อยู่นะครับไคลอสทำเป็ดแก้วเหมืองยามราตรีพวกนี้ไม่มีอะไรนะเอาจริงเวลาเปิด1บล็อกเนี่ยเขาบอกว่าได้แบบมามันจะได้การ์ดธรรมดามาเนี่ยเกือบครบ เกือบเฉยๆนะอาจจะสักประมาณ 70% อะไรเงี้ยแต่พวกฟอยล์พวกเลเซอร์ต่างๆนี่ต้องหาเยอะนะครับต้องเปิด carton มั้งจะถึงจะได้ครบนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่รู้จริงไม่จริงนะมาลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ยอันนี้มันทะลุมา4ใบเลย เซชิลัมของเอ็นฮึบ เอ้า อ๋อ ฮึบ RR ครับ เมกายันมา EX นะครับผม แล้วก็ลูกแก้วคริสตัลเซมินนะครับผมไม่มีอะไร จะหมดแล้วเหลืออีก2ซองเอง ผมว่าได้ MA นะดีสุดแล้วมั้งสำหรับบล็อกนี้นะ ไม่น่ามีอะไรมากกว่านี้แล้วน่าจะเป็นใบพิเศษคือถ้าได้ MA น่าจะหยุดเลยตรงนั้นแล้วมั้ง มันจะมี SAR ให้ผมไหมเนี่ย มี SR ไปอะ SR MA AR 2ใบน่าจะครบแล้วมั้ง เปาเจี้ยน โยนัว มาซามาโยรุ อุ้ยอันนี้สวยอะ เมกายูกิเมโนโก EX นะครับผม งานสวยมากๆจริงๆพวกเลเซอร์พวกนี้ก็สวยมากแล้วนะคือถ้าเก็บคุณเก็บตรงพวก EX พวกเนี้ย ผมว่ามันก็คุ้มแล้วนะ อ่ะสุดท้ายครับ ไอเราเปิดแบบไม่รู้ drop rate ด้วยไงเราก็เลยไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะ อันนี้เป็นอุ๊ยอ้าวหลุดเลยหลุดเบอร์เลยมา ได้โคดักนี่แทนครับ AR นะครับแล้วก็ได้ RR ครับผมโฮโอ EX นะครับผม ของฮิบิกินะครับฮิบิกิไปเก็บโฮโอมาได้ไงเนี่ยเก่งจัด โอเคครับ1บล็อกผ่านไปนะครับผม แปลว่าผมได้สูงสุดแค่ MA นะก็คือ1บล็อกเนี่ย ได้ของดีมาประมาณนี้นะครับ5ใบ5ใบ มีดีสุดก็คือนี่เมกาลูคาริโอ EX นะครับที่เหลือก็ ใบแบบเลเซอร์ฟอยๆนะครับผม ถือว่าแย่ไหมคงไม่แย่มั้งผมไม่แน่ใจนะแต่ก็ถือว่าถ้าเกิดมองว่าการสะสมของสวยๆผมว่าก็สวยแล้วนะถือว่าของดีอยู่ครับนี่คือใบเลเซอร์นะให้เยอะนะ ใน1บล็อกอะครับ บล็อกหนึ่งนี่ประมาณราคาที่ขายตาม ตลาดปกติก็อยู่ที่ 1,600 บาทนะ แต่สำหรับ คนที่ได้ถูกกว่านั้นก็จะได้ไม่ได้ฟอยล์บ้างหาราคาพิเศษได้บ้างเนี่ยก็ต้องดูว่าเขาไปหาแหล่งช่องทางพิเศษยังไงนะที่ราคาที่ต่ำกว่า 1,600 นะครับ แต่ราคาแบบขายตลาดจริงอะ 1,600 เรามาดูบล็อกนี้ดีกว่าครับ อันนี้มันลุ้นต่อเนื่องนะคือโอ้ยแกะไม่ออก เซตแรกเนี่ยไปแล้ว เซตนี้ก็มาลุ้นกัน ฮึบ ลุ้นตัวปกอย่างเดียวเลยมีตัวพิเศษอะไรไหมที่เราอยากจะได้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะ อุ๊ยอันนี้เปิดไม่ออกอันนี้รู้สึก มีความรู้สึกถึงพลังอะไรบางอย่างในนี้ครับเขาต่อต้านมือผมครับ ยูกิวาราชิแล้วก็ RR ครับผมโอ้ซาเซียน EX ครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะใส่ซอง น่าจะแพงแต่ไม่รู้แพงมากน้อยแค่ไหน ปึ๊บต่อไป ก็คือ1ซองได้4ใบ ในฟอยล์ผมก็ว่าก็ไม่แพงนะถ้าเกิดมองแล้วซองละประมาณ160ใช่ไหมเพราะกล่องละ 1,600 อะครับ ไปเร็วๆแล้วกันเนาะ ได้ซ้ำ โอเคครับอันนี้ซองนี้ไม่มีอะไรครับ ถ้าไหนอันไหนเปิดได้ MA ก็คือปิดเลยใช่ไหมจบเลยถูกปะ เรามาลุ้นกันว่าจะได้ MA ไหม คิจิคิกิสึนะครับผม ไม่ค่อยได้ unit คนเลยอะ อยากได้ unit คนนะ แต่เราพูดปุ๊บมันได้ unit คนแล้วไม่ได้ตัวพิเศษผมก็เสียดายเหมือนกัน เอาเป็นว่าเอาตามที่ได้แล้วกันครับโชคชะตาผมไม่ได้ไปกำหนดเนาะคนกำหนดคือ น้องๆที่เขามาเอาของมาให้ครับ ได้ AR ใบนี้ครับแล้วก็ RR ครับผม บิดูรัสนะครับผมโอเค ต่อไปครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยอุ้ยอันนี้ของน่าจะของดีผมรู้สึกได้ โอ้โหนี่ไงมาแล้วไง SR แล้วก็ RR ครับโอเค แปลว่า SR ออกแล้ว มันจะมี3ใบใช่ไหมมี AR 3ใบมั้งแล้วก็ SR 1แล้วก็ MA หรือว่าใบพิเศษอะไรก็ตาม1ใบดังนั้นตอนนี้ ผมออกมาแล้วเท่านี้นะครับอันเก่ามี5ใช่ไหมผมได้3แล้ว อันนี้ได้เป็น AR 1 AR 2 AR 3 SR 1แล้วก็ MA 1อันนี้ผมได้ AR มา2 SR 1แล้วคือ AI 1ใบกับ MA ครับ ถ้าตาม drop rate ปกตินะ RR ครับผมเซครอมเอาซ้ำซะงั้น โอ้ มาไปต่อ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปแบบเร็วๆเลยนะ AR โอ้ยมีใบนี้เท่จังวะ โซเบรดโอ้โหเท่จัด อยู่บน bench ไม่ได้รับ damage ใบนี้เท่เท่เท่นะ มันเป็น AR ที่ถึงจะสวยคนละแบบด้วยนะถึงจะเป็น AR เหมือนกันแต่เขาบอก AR มันถูกอ่ะ เราต้องมาดูว่าถูกจริงไหมนะผมก็ไม่รู้ราคาครับ เอาล่ะผมว่าซองนี้ของดีมาแล้ว อันนี้ อ้าวได้มาแล้ว AR ใบที่3แล้วก็ MA จริงด้วย Oh no MA ออกไปหมดแล้วและ MA ของอะไรเนี่ย MA ใบ225อย่าบอกนะเกงก้าเหรอ โอ้โหเมกาอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ชิบิลูดอน EX โอ้เศร้าเลยครับ ครบเลยทีเดียวใบนี้ซองนี้อีก2ซองไม่ต้องลุ้นเลย <laughs> ครบแล้วอ่ะ โอ้โหได้ใบนี้ทั้งนั้น Disaster Shock Oh no เราอดทองเลยอะอดสีทองเลย เหงาเลยครับ เมกาไคริวผม แล้วเปิดเร็วๆแล้วกันเนาะ ได้อะไรอ่ะ ไอตัวเกโนเซกเนี่ยมันมาแบบ มันมาหาผมบ่อยมากเลย <laughs> คือผมเปิดหลายๆครั้งอะไอตัวนี้มันชอบมาหาผมอะไม่รู้เป็นอะไรกับผมเหมือนกันตัวเนี้ย เซ็งเลยหมดแล้วครับไม่เหลือแล้ว หมด เทลาปากอสเหรอ ใบซอยมันสวยเนาะ จบแล้วเย่เคลียร์ เปิด2บล็อกเรียบร้อยครับ ผมลองรวมงานก่อน แล้วก็ตรงนี้เป็นกองนี้ คือถ้ามองว่าเรามีสะสมตัวของฟอยล์เนี่ยผมว่ามันก็คุ้มแหละ เพราะมันได้ฟอยล์หลากหลายหลากหลายแล้วก็เยอะมาก เผื่อเก็บนี่ก็น่าจะเกือบครบแล้วน้องเนี่ยนะ น่าจะเกิดไอ้พวกฟอยล์แบบเลเวลประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นใบแบบ พวก RR นี่อาจจะยังไม่ครบอาจจะขาดเยอะครับนี่ก็คือใบที่เราได้มาผลงานทั้งหมดของเราครับมาดูกัน ก็ทั้งหมด11ใบนะบล็อกหนึ่งมี5ใบก็จะมี เมกา ชิบิลูดอน EX นะครับ ดักทริโอของแก๊งล็อกเก็ตนะครับผม ยาเพิ่มพลังงานของ N นะครับ มูม่านะครับผมยูกิวาราชิ โคดัก โดคูเคล เมกาลูคาริโอ EX ไฮเปอร์บอล โดราเมชิยะแล้วก็ไคเดนของนันจาโมที่ได้มาเป็น promo นะครับก็รวมทั้งหมด11แบบนะครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับผลงานของเรานะครับผมเรียกว่าก็น่าจะไม่ได้แย่มากนะครับถามว่าดีมากไหมอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับการเปิดบล็อกครั้งแรกของผมเลยนะจริงเรียกว่าครั้งแรกในชีวิตเลยก็ได้นะเปิดบล็อกโปเกมอนเนี่ย เพราะว่าทุกทีเนี่ยไม่เคยมาเปิดบล็อกมาก่อนก็สนุกดีครับสำหรับการเปิดบล็อกใครชอบยังไงก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะใครสนใจ การ์ดไปไหนก็ทักมาได้นะครับถ้ายังไม่ได้ขายนะ บางใบคงไม่ขายนะครับแต่ บางใบอาจจะเก็บบางใบอาจจะขายนะก็คือบางส่วนใหญ่ที่น่าจะเก็บไว้นะเป็นนันจาโม่ตัวนี้นะเพราะว่าน่ารักจริงๆนะครับแล้วก็ตัวอื่น ปล่อยทีคิดทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะคอยตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเต็มเพียงนี้ครับผมแล้วเจอกันครับอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเป็นกำลังใจสุดๆกดสมัครสมาชิกด้วยนะครับบ๊ายบาย